เนื่องในเทศกาล Krishna Janmashtami หรือวันประสูติของพระกฤษณะ ซึ่งตรงกับวันนี้ 16 สิงหาคม 2568 เราได้ไปถวายบูชาที่วัดเทพมณเฑียร ซึ่งเป็นวัดฮินดูในไวษณพนิกาย ตั้งอยู่ด้านบนชั้น 3 ของโรงเรียนภารตวิทยาลัย ใกล้กับวัดสุทัศน์แล้วก็เสาชิงช้า วัดนี้เป็นแหล่งรวมใจของชาวภารตะในเมืองไทย โดยในวัดเทพมณเฑียรมีเทวรูปหินอ่อนประดิษฐานอยู่หลายองค์ด้วยกัน โดยมีพระวิษณุและพระแม่ลักษมีเป็นองค์ประธาน อีกทั้งยังมีเทวรูปของเทพและเทวีอีกหลายองค์ประดิษฐานอยู่ในนั้น พระกฤษณะหรือศรีกฤษณะ เทพเจ้าองค์สำคัญในศาสนาพราหมณ์ฮินดู เป็นหนึ่งในอวตารลำดับที่ 8 ของพระวิษณุ ที่เป็นเทพเจ้าที่ได้รับการบูชาสักการะอย่างแพร่หลายตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน เรื่องราวของพระกฤษณะเกี่ยวข้องกับตำนานวีรบุรุษของชาวอินเดียในคัมภีร์มหากาพย์ “มหาภารตะ” บริเวณภาคกลางตอนบนและภาคตะวันตกของประเทศอินเดีย ตั้งแต่บริเวณรัฐอุตตรประเทศ รัฐคุชราต รัฐพิหาร รัฐราชสถาน ตลอดจนถึงกรุงเดลี ซึ่งอาจจะเป็นบุคคลที่มีตัวตนอยู่จริงในประวัติศาสตร์ และได้รับการเคารพอย่างยิ่ง จึงถูกนำมารวมกับความเชื่อเรื่องอวตารของพระวิษณุ ประวัติของพระกฤษณะโดยย่อมีเรื่องเล่าว่า พระราชากังสะ ซึ่งบางตำนานอธิบายว่าเป็นอสูรกลับชาติมาเกิด บางตำนานก็อธิบายว่าเป็นมนุษย์ แล้วแต่ความเชื่อของแต่ละคัมภีร์ กังสะได้โค่นล้มอำนาจของบิดา คือ มหาราชอุครเสน แล้วยึดครองเมืองมัทุรา รัฐอุตตรประเทศ กังสะปกครองเมืองโดยใช้อำนาจเผด็จการแล้วก็กดขี่ประชาชน ซึ่งเขาได้รับการทำนายว่าบุตรของนางเทวกีผู้เป็นลูกพี่ลูกน้องของตนจะเป็นผู้สังหารให้เขาต้องตายไป กังสะจึงสั่งจำคุกนางเทวกีพร้อมสามีของนางคือวสุเทพ สายเลือดกษัตริย์จากอาณาจักรสุรเสนบริเวณภาคกลางของอินเดีย คำทำนายยังบอกอีกว่าผู้ที่จะมาสังหารพระราชากังสะก็คืออวตารที่ 8 ของพระวิษณุซึ่งก็คือพระกฤษณะนั่นเอง โดยบุตร 6 คนแรกของนางเทวกีถูกสังหาร เหลือรอดเฉพาะพลรามพระกฤษณะแล้วก็นางสุภัตราซึ่งเป็นน้องคนเล็ก เมื่อพระกฤษณะประสูติ วาสุเทพผู้เป็นบิดาได้พาหนีออกจากที่คุมขังข้ามแม่น้ำยมุนา แล้วนำพระองค์ไปฝากไว้กับนันทะลูกพี่ลูกน้องของวาสุเทพ และภรรยาคือนางยโสธา พระกฤษณะได้รับการเลี้ยงดูเป็นอย่างดีจากพ่อแม่บุญธรรมในชุมชนคนเลี้ยงวัว ต่อมาพระกฤษณะได้กลับไปที่เมืองมถุราเพื่อสังหารกังสะได้สำเร็จ จึงได้คืนบัลลังก์ให้กับมหาราชาอุครเสน ซึ่งก็มีความสัมพันธ์เป็นท่านตาของพระองค์นั่นเอง และได้สถานะความเป็นเจ้าชายแห่งมถุราคืน บางตำนานกล่าวว่าพระองค์ได้ย้ายเมืองไปตั้งที่เมืองทวารกา รัฐคุชราต พระกฤษณะได้รับการยกย่องว่าพระองค์เป็นครุหรือเป็นครูของศาสตร์หลายแขนง มีคำสอนบทสำคัญของพระองค์ก็คือ ภควคีตา ซึ่งกล่าวถึงธรรมชาติของกรรม ชีวิต จริยธรรม ศีลธรรม จิตวิญญาณ หน้าที่โดยธรรม และหนทางแห่งการหลุดพ้นตามหลักศาสนาฮินดู จนทำให้อรชุนเข้าใจถึงภาระหน้าที่ของตนในฐานะกษัตริย์ที่ต้องอุทิศตนเพื่อประเทศชาติจนชนะสงครามในที่สุด นอกจากนี้ พระกฤษณะยังได้รับการบูชาในฐานะเทพแห่งความรักของชาวอินดู จากเรื่องราวความรักระหว่างพระกฤษณะกับพระนางราธาที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความรักอย่างท่วมท้น จนอุปสรรคใดก็ไม่อาจพรากดวงจิตของทั้งคู่ออกจากกันได้ วาระสุดท้ายของพระกฤษณะบางตำนานเชื่อว่าพระองค์ถูกศรจากนายพรานหยิ่ง จากคำสาปตั้งแต่รามาวตาร ก็คือภพชาติที่พระองค์อวตารลงมาเป็นพระราม เชื่อว่าสถานที่สุดท้ายของพระองค์อยู่ที่เมืองเวราวัณรัฐคุชราต จิตวิญญาณของพระกฤษณะจึงได้กลับคืนสู่ความเป็นพระวิษณุในที่สุด สำหรับในช่วงนี้ เป็นภาพบันทึกวิดีโอจากพิธีบูชาพระกฤษณะส่งตรงจากอุดัยปุระ ราชาสถานประเทศอินเดียเลยค่ะ นี่คือความศรัทธาของชาวฮินดูที่มีอย่างเปี่ยมล้นต่อพระกฤษณะ ยังมีเรื่องราวมากมายเกี่ยวกับอินเดียที่เราจะพูดคุยกันได้ไม่รู้จบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็เปิดการแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆที่เราจะได้สื่อสารกันนะคะ